แต่ว่าคนนี้ครับอีกคนหนึ่งที่พยายามเรียกว่ามีการปราศัยเรื่องของโครงการนี้
อืม มาตลอด
มาตลอดนะฮะอย่างคุณศิริกัญญาคุณไหมนะครับก็ออกมาพูดนะครับว่าบอกเลยครับไม่คาดหวังครับจากการแถลงข่าวดิจิทัลวอลเล็ตในครั้งนี้ครับบอกว่าการความคืบหน้าของโครงการนี้แทบไม่มีเลยนะครับชี้ว่ายังต้องลุ้นอีกนะว่าในเชิงกฎหมายแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เงินงบประมาณที่มีกันไว้ของปีงบหกเจ็ดมันจะเอามาใช้ข้ามปีงบหกแปดได้หรือไม่ซึ่งก็เป็นประเด็น้โจทย์ทางด้านเทคนิคของกฎหมายเหมือนกันนะครับว่าจะติดขัดเงื่อนไขนี้หรือไม่ทำให้โครงการเกิดการสะดุดหรือเปล่านะครับ
ได้หรือเปล่า โอ ค่ะ อย่างที่เราคาดการไว้แล้วนะคะว่านักร้องเนี่ยอย่างคุณเรืองไกรเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่คนแรกและคนสุดท้ายนะอันนี้แบบซื้อตั๋วล่วงหน้ารอดูได้เลยค่ะ
ครับ
อ่ะมาดูรายละเอียดนะคะของคุณไหมนะคะนางสาวศิริกัญญาตันสกุลค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็พูดถึงนะคะเรื่องนี้แหละหลังแถลงเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเสร็จก็บอกว่าติดตามนะคะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยแล้วก็มีการยืนยันแล้วเพียงแต่เรื่องวันในการลงทะเบียนเนี่ยจากนั้นแล้วดิฉันเนี่ยเห็นว่าไม่มีความชัดเจนอะไรใดๆเลยแม้จะมีการทวงถามจากสื่อมวลชนแล้วก็ตามค่ะและก็เรื่องแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจภายหลังจากที่เกิดพายุหมุนดิจิทัลวอลเล็ตแล้วเศรษฐกิจเองเนี่ยจะโตแค่ไหนล่ะซึ่งนายเผ่าภูมิก็ออกมาบอกว่าไม่สามารถประเมินออกมาเป็นตัวเลขได้ด้วยนะเนื่องจากเป็นโครงการที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกนี้เลยแต่จากที่ตนเข้าไปสังเกตการในห้องคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี หกเจ็ด เนี่ยแหละค่ะซึ่งหน่วยงานต่างๆรวมทั้งกระทรวงการคลังก็ได้มีส่งผลที่จะเกิดขึ้นภายในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะเข้ามาแล้วด้วยโดยกระทรวงคลังเนี่ยเขาปรับเป้าหมายเลยจากเดิมที่คาดว่าจะเป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็เหลือเพียง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ค่ะส่วนสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ระบุว่า จี ดี พี ของปี หกเจ็ด นะโตประมาณแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เองในปี หกแปด ก็โตขึ้นอีก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ทางแบงก์ชาติค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าปี หกเจ็ด เนี่ยโต ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ปี หกแปด แค่โต ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะรวมตลอดโครงการก็โตแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็ออกมาตรงกันว่าไม่สามารถกระตุ้นนะคะเศรษฐกิจได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยซึ่งอาจจะเป็นเพราะมีการปรับลดตัวเลขเป้าหมายหรือแหล่งที่มาของเงินกู้ด้วยพอกลับไปใช้เงินงบประมาณก็ทำให้ผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้ดีมากเท่าที่ควรค่ะส่วนประเด็นนะคะความไม่ชัดเจนนะคะที่มาของแหล่งเงินนั้นก็มีการถามย้ำว่าการบริหารงบประมาณคืออะไรกันแน่ทางที่มีการบริหารงบ หกเจ็ด หกแปด ด้วยซึ่งคุณจุลพันธ์ก็ไม่ได้ความชัดเจนเรื่องนี้ค่ะ
ครับสำหรับเรื่องของปัญหาในข้อกฎหมายครับในส่วนของงบเพิ่มเติมที่ต้องใช้ภายในปีงบประมาณก็มีการถกกันนะฮะว่าจะต้องใช้เป็นงบรายจ่ายประจำปีทั่วไป กันเงินเอาไว้เบิกเหลื่อมปี ถ้าปี หกเจ็ด ใช้ไม่หมดใช้ได้หรือไม่ ซึ่งตัวแทนจากสำนักงานกฤษฎีกาก็ให้ความเห็นนะครับว่าสามารถกระทำได้ก็จริง เนื่องจากเกิดนิติสัมพันธ์ถือว่าผูกพันสัญญาแล้ว แต่เมื่อกรรมาธิการในสัดส่วนพรรคก้าวไกลแย้งนะครับว่าจะเรียกว่าเป็นสัญญาได้อย่างไร ในเมื่อผูกพันลักษณะการตอบแทน ไม่ใช่สัญญาที่ต้องเซ็นยินยอมทั้งสองฝ่าย ซึ่งก็ไม่มีหน่วยงานใดสามารถตอบได้นะครับว่าเป็นสัญญาประเภทใดเหมือนคิดขึ้นมาใหม่แบบไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศนี้มาก่อนนะครับ โดยคุณไหมยังกล่าวต่อนะครับว่าสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อก็คือสรุปแล้วจะสามารถใช้เงินข้ามปีได้หรือไม่ หากไม่ได้งบเพิ่มเติมที่ต้องมีการอนุมัติกันในวาระสองและวาระสามคงต้องใช้ให้หมดภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ หากใช้ไม่ทันก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ไม่ได้ในข้ามปีนะครับ และต้องใช้วิธีการอื่นในการทำซึ่งก็มีสองทางคือแจกเลยเป็นเงินสดภายในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ โดยที่ระบบยังไม่เสร็จ หรือแจกพร้อมกันหมด ซึ่งก็อาจต้องมีการพับเงินก้อนนี้ไป และเพราะใช้ไม่ได้แล้วต้องหาเงินก้อนอื่น ซึ่งทางปลัดกระทรวงการคลังก็บอกมาทุกอย่างว่าอาจจะกลับไปใช้มาตรา ยี่สิบแปด ก็เป็นไปได้ เท่ากับว่าทุกอย่างยังคงลื่นไหล ไม่นิ่ง ไม่แน่ ไม่นอนครับ นี่คือสิ่งที่คุณไหมพูดนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงการให้สัมภาษณ์ของคุณศิริกัญญาครับ
เชิญค่ะ
อันนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ที่ยังคงต้องติดตามต่อว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะสามารถใช้เงินข้ามปีได้หรือไม่ ถ้าใช้ไม่ได้งบเพิ่มเติมที่ที่จะต้องมีการอนุมัติกันวาระสองสามในอาทิตย์หน้าเนี่ยก็คงจะต้องใช้ให้หมดภายในภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็คงจะต้องใช้วิธีการอื่นในการทำนะคะ ประเด็นต่อมาเรื่องรายจ่ายลงทุนนะคะก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันเหมือนเดิมนะคะว่ามันจะเป็นรายจ่ายลงทุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไรนะคะโดยที่ทาง สำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็พยายามที่จะ อธิบายเต็มที่ว่ามันเป็นรายจ่ายลงทุนจริงๆนะคะแต่ว่าเท่าที่เราดูแล้วเนี่ยมันมาจากสมมติฐานซะเยอะนะคะไม่ได้เป็นมาจาก ข้อเท็จจริงหรือจากผลสำรวจแต่อย่างใดนะคะอันนี้ก็เป็นได้อย่างมากเนี่ยนะคะก็เป็นรายจ่ายลงทุนได้อย่างมากก็แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถ้าเราจะตั้งตั้งเป้าหมายแบบนั้นนะคะยังไงเนี่ยก็ต้องไปดูเรื่องสัดส่วนอีกทีนึงว่าจะเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ค่ะถ้าถ้าไม่สามารถที่จะนับรวมเงินที่จะใช้โครงการ Digital Wallet เนี่ยให้ให้เป็นรายจ่ายลงทุนได้นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะคุณศิริกัญญายังบอกถึงระบบการลงทะเบียน
ครับ
โอ้ไม่น่ามีปัญหา เนื่องจากมีการจัดซื้อจัดจ้างไปแล้วตั้งแต่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ปัญหาคือระบบจ่ายเงินที่มีความซับซ้อนมากเลย เพราะต้องไปสร้างกระเป๋าเงินอีกอันนึง เพราะอยู่ในแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆ แล้วจึงให้เรามาใช้ ซึ่งเราเนี่ยได้มีการขอดู ที โอ อาร์ ไปแล้วว่ามีการกำหนดไว้อย่างไรบ้าง แต่ปรากฏว่า ที โอ อาร์ ก็ไม่สามารถให้ได้ เพราะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างแบบคัดเลือก ส่วนหนังสือเชิญชวนก็ยังร่างไม่เสร็จ จึงไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันจะเสร็จทันไหม เพราะยังต้องส่งต่อให้กับหน่วยงานอื่นๆอีก แล้วเงินที่จ่ายไปจะปรากฏอยู่ในกระเป๋าเงินดิจิทัลจริงหรือไม่ ไม่มีการตกหล่นหายระหว่างทางใช่หรือไม่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณไหมยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าระยะเวลากว่าเดือนครึ่งในการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะอยากให้มีการคนไปลงทะเบียนแบบออฟไลน์น้อยที่สุดหรือเปล่า แต่ก็ยังไม่ได้มีการบอกรายละเอียดการลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะ ซึ่งก็คิดว่าคงไม่มีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจในการใช้สมาร์ทโฟนด้วยซ้ำไปค่ะ